กลับมาพบอีกครั้งกับรายการ StyleGuu EP ที่ 42 นะครับ วันนี้อยู่ที่เจริญกรุง 45 นะครับ อยู่กับตรงข้ามไปรษณีย์กลางบางรักวันนี้เราจะมาคาเฟ่คากิโทรินะครับเป็นแบบคาเฟ่บิงซูแบบส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติและร้านจะเป็นยังไงทำมาเลย
Let's go.
อันนี้ก็จะเป็นเมนู ไอศครีมสับปะรดนะฮะนี่มี สับปะรดแล้วก็มีส้มด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวชิมเนื้อไอติมให้ดูก่อน อร่อยจริงแบบคือละมุนมากๆมันละมุนแบบ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ทางร้านแนะนำ
คือ เมนูใหม่ของทางร้านแนะนำครับแล้วก็ปกติเป็นคนชอบกินสับปะรดอยู่แล้วมันลงตัวมาก กลิ่นหอม นุ่ม ยังไม่พอ มีเนื้อส้มเลย สุดยอด สาย healthy สายผลไม้ต้องมาโดน อร่อยทีเด็ด เดี๋ยวมารอดูบิงซูนะครับว่า จะอร่อยสู้ได้ไหม เอาละฮะตอนนี้ก็มาถึงเมนู signature ของทางร้านนะครับเป็น Milky Way คากิโทริอัญชันมะนาว นี่ ดูมาดูครับดูใกล้ๆ ข้างบนเขาบอกว่าเป็นตัวนมนะครับ กลิ่นหอมนมมากแล้วก็มีแบบ ผงอะไรอ่ะ
ไม่เหม็นเหมือนอัลมอนด์สักอย่าง
เหมือนไข่อัลมอนด์นะ แล้วก็มาตัดกับความเปรี้ยวของอัญชัน
กับมะนาว
อร่อย ไปดูข้างในไม่มีเลย สีสวยมากดูครับ สี feel แบบอวกาศหน่อย ตัวเกล็ดน้ำแข็งอะมีความละเอียด นุ่ม แล้วก็คือแบบ กินง่าย ถ้วยละ149 บาททุกรสชาตินะฮะวันนี้เราสั่ง2ถ้วยถ้วยแรก นี่ครับเจอแล้วข้างในครับ
อุ้ย
นี่ครับเจอแล้วข้างในครับ นี่นะฮะ ข้างในเป็นเยลลี่ ทีเด็ด
Audio Jungle.
ตอนนี้ก็เป็นบิงซูถ้วยที่2นะครับเป็น คากิโทริมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่เป็นยังไงครับคุณตุ๊กตา
ก็มะม่วงลูกสีส้มไง
อ๋อมะม่วงสีส้มนะเป็นคำตอบที่ดีอยู่นะ คือคำแรกที่กินมาให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบกินข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนั้นเลยนะครับแต่แค่ไม่มีข้าวเหนียวเฉยๆ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ มีความ หวานนะหวานนำแต่ว่าไม่หวานมากก็มีความเปรี้ยวตามมานะ นี่ ข้างใน มีเนื้อ มะม่วงเนื้อสับปะรด เหมือนเป็นวุ้นน่ะข้างในเป็นเหมือนวุ้น ถ้าถามว่าอัญชันกับอันเนี้ยชอบไหนกว่า ส่วนตัวนะ ชอบอันนี้มากกว่า มะม่วงมากกว่า ให้10เลยคือให้10ทั้งคู่แต่ความชอบแบบชอบอันนี้มากกว่า
อืม
นี่นะครับข้างในจะเป็นวุ้นมะพร้าว ความเปรี้ยวความหวานมันตัดกันลงตัวจริง มีเนื้อสับปะรดด้วยเอ้ยเนื้อมะม่วง นี่นะครับ เป็นรสชาติของกากิโทริของทางร้านนะมีอัญชันมะนาวมีมะพร้าวน้ำหอมชาเขียวมะม่วงอะไรประมาณนี้7รสชาติแล้วก็ ยังมีไอติมด้วยนะครับ3รสชาติมีไอติมมะม่วงไอติมมัทฉะชาเขียวแล้วก็ไอติมมาใหม่คือสับปะรด ถ้าใครมา แนะนำให้กินสับปะรด มีไอติมมะพร้าวน้ำหอมด้วย ลูกละ59 บาทเท่านั้นนี่ก็ว่าจะสั่งเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะอร่อย ส่วนบิงซูอ่ะ149 บาททุกรสชาติ ต้องมาโดน แล้ววันนี้ก็หมดเวลานะครับสำหรับ StyleGuu EP นี้ครับร้านมิยุกินะครับเป็นคากิโทรินะครับก็ โดยรวมก็จะเป็นแบบร้านไม่ใหญ่มากเป็นร้านแบบเล็กๆนั่งชิลอะไรอย่างนี้นะก็พูดถึงรสชาติครับของคากิโทริทั้ง2รสชาติฮะอัญชันมะนาวก็มีความเปรี้ยว ความอร่อยนะแล้วก็ ข้างในจะเป็นท็อปปิ้งเป็นแบบเจลลี่นะครับ คืออร่อยมาก ส่วนอีกรสชาตินึงคือเป็น คากิโทริมะม่วง แต่จริงๆเราจะชอบรสมะม่วงมากกว่าเพราะว่า มีความแบบผลไม้แล้วก็มีวุ้นอยู่ข้างใน โดยรวมถือว่าผ่านนะครับร้านนี้เป็นร้านที่เปิดใหม่ด้วยก็ถ้าใครที่อยู่แถวเส้นเจริญกรุงก็แวะมาได้อยู่ที่ซอยเจริญกรุง 45 นะครับสามารถนั่งรถเมล์จาก BTS สะพานตากสินมาได้ครับสาย1สายอะไรพวกนี้ครับก็มาถึงได้เหมือนกันก็ ตอนนี้โปรโมชั่นร้านก็คือ149 บาททุกเมนู และไอติมอ่ะ ขอแนะนำเลยไอติมคืออร่อยมากไอติมสับปะรดนะครับลูกละ59 บาทก็ ถ้าใครชอบต้องมาโดนที่นี่เลยมิยุกิครับนี่ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับรายการ StyleGuu สไตล์ใครไม่รู้แต่เนี่ย StyleGuu